วันนี้จะพามาดู กระต่ายแม่ลูกอ่อนนอนหลับตอนเที่ยงนะครับ หลับปุ๋ยเลยครับพี่น้อง อันนี้กระต่ายไม่ได้ตายนะครับ กระต่ายนอนหลับตอนเที่ยงนะครับ กระต่ายนอนกลางวันนะครับ หากินกลางคืน ขนาดผมอัดคลิปยังไม่รู้สึกตัวเลย หลังจากกินอิ่มก็จะหลับนะครับ อาหารที่ให้กินก็จะมีข้าวโพด แล้วก็ ใบกระถินนะครับ แล้วก็มีต้นกระถิน ต้นกระถินนี้จะให้กระต่ายแทะกินนะครับ แทะกินเปลือก โอ้หลับสนิทแล้วครับผม กระต่ายตัวนี้พันธุ์นิวซีแลนด์ไว้นะครับ แม่ลูกอ่อนนะครับ กลางคืนก็จะให้นมลูก เดี๋ยวผมจะลองปลุกให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้แหย่นะครับ ตื่นตื่นตื่น นะตื่นแล้วครับผม งงครับงง เอ้ยบิดขี้เกียจสักหน่อย งง หลับอยู่ดีๆ มีคนมาปลุก ตื่นยัง ไว้เอ้ย <laughs> ขอโทษ พ่อมาปลุก เอาทักทายผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ